มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัจฉริยะยื่นหลักเอาผิดไชย์พล เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่บก.ปทส.นะคะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์แจ้งความเอาผิดนายไชย์พลวิภาหรือว่าลุงพลกับพวกนะคะ ในฐานทำความผิดพรบป่าสงวนมาตรา หนึ่งสี่ จากการครอบครองไม้มะค่าแต้หวงห้ามค่ะ การก่อสร้างวังพญานาคและก็สิ่งปลูกสร้างอื่นๆทำให้ป่าสงวน พร้อมด้วยนำหลักฐานพิกัดที่ตั้งของสิ่งก่อสร้าง ซึ่งอยู่ในเขตป่าดงภูพานจังหวัดมุกดาหารมาประกอบการแจ้งความค่ะ นายอัจฉริยะเผยว่าที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นป่าสงวนค่ะ กฎหมายระบุเอาไว้ว่าห้ามเปลี่ยนมือ แต่ว่านายไชย์พลนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าได้ซื้อต่อจากปู่ในราคา หนึ่งจุดห้า แสนบาท ซึ่งผิดกฎหมายเนื่องจากที่ดินลักษณะเช่นนี้จะมอบให้ลูกหรือว่าทายาทได้เท่านั้นค่ะ อีกทางที่ดินทุกแปลงนะคะในหมู่บ้านกกอกเป็นป่าสงวนค่ะ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่อยู่ในระเบียบกรมป่าไม้ที่ให้อยู่อาศัยหรือว่าทำการเกษตรได้ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าลุงพลเพิ่งเข้าพักอาศัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ก่อสร้างพญานาคปี สองห้าหกสาม ค่ะ นายอัจฉริยะนะคะ กล่าวว่ายืนยันว่าไม่ได้แจ้งความมั่วซั่วนะคะ เพราะว่าเห็นถึงประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลักนะคะ เนื่องจากลุงพลยังอ้างว่ามีต้นตะเคียนไหลมาตามแม่น้ำก่อนนำขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชานะคะ มีนางรำต่อไปอาจจะมีตู้รับบริจาค ถือเป็นการหลอกลวงประชาชน เพราะว่าตรวจสอบแล้วเป็นไม้มะค่าค่ะ แต่หลังจากที่โดนกรมป่าไม้ยึดไปก็ไม่หยุดนะคะ ยังนำตอไม้มาอ้างว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะคะ หลอกประชาชนซ้ำแล้วซ้ำอีก จึงมาแจ้งความตามมหนึ่งสี่ พรบป่าสงวนค่ะ นายอัจฉริยะกล่าวอีกนะคะ ว่านอกจากนี้การสร้างพญานาคก็ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ไม่มีวิศวกรควบคุมงาน หากล้มทับคนตายใครจะรับผิดชอบ ถือเป็นการสร้างความงมงายต่อประชาชน เอาความเชื่อความศรัทธาของประชาชน มาแสวงหาผลประโยชน์ค่ะ นายอัจฉริยะกล่าวว่ากรณีลุงพลจ้าง นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม มาว่าความให้นั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา เรื่องนี้ไม่มีราคากับตน ถามว่าหากคนเราไม่ผิดจะไปจ้างทนายล่วงหน้าทำไม เชื่อว่าจ้างในราคาแพงเพราะว่าทนายระดับซุปเปอร์สตาร์ด้วย สำหรับกรณีทนายตั้มระบุว่าเครื่องจับเท็จมีความคลาดเคลื่อนเยอะ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการใช้เป็นหลักฐานชั้นศาลนั้น มองว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการทำคดี ไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ แต่มีผลทางจิตวิทยาเท่านั้น เชื่อว่าตำรวจมีหลักฐานอื่นอยู่แล้ว นายอัจฉริยะกล่าวค่ะ ทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์ รองผบก.พทส.นะคะ กล่าวว่า หลังจากนี้จะนำเอกสารหลักฐานที่ได้จากนายอัจฉริยะไปตรวจสอบนะคะ ซึ่งจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วในลักษณะเช่นนี้ มีแนวโน้มว่าสอดคล้องกับข้อมูลของนายอัจฉริยะค่ะ หากเข้าข่ายความผิดจริงก็จะออกหมายเรียกนายไชย์พล เข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปทส.คาดว่าใช้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนพันตำรวจเอกธนัชชน เก่งกสิกิจ ผกก.สาม บก.ปทส.กล่าวนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน แต่ว่าเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ไม่มีเอกสารสิทธิครอบครอง อนุญาตให้ประชาชนใช้ประโยชน์ในการทำกินเท่านั้น หากมีการซื้อขายจะมีความผิดนะคะ ไม่สามารถกระทำได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ